ปิดร้านแล้วค่ะ ขอบคุณลูกค้านะคะ มาค่ะ เรามาแก้เหนื่อยกัน เหมือน เหมือนคิดเราเนาะ
มันเย็นแล้วเหรอ
ฮะ
มันเย็นแล้วเหรอ
อ่ะ กินนิดเดียวกินไม่ได้หรอกให้นมลูกอยู่ จิบจิบเอาไป Yes
อ้าวนึกว่านี้
เหี้ยอะไร เป็นไง
อร่อย เหมือนเหล้าขาวเลย อะไร ภาษาเก
สาเก
กินแล้วล่ะไปเก็บของ
อ่ะ เอาไปให้ยายกระดกกันดิ ยายนอนเนี่ย มาค่ะ วันนี้แบบว่า เป็นวันที่หกที่เปิดร้านซูชิทาชิโอมากาเสะนะคะ อยากจะขอบคุณลูกค้า
ครับ
อยากจะขอบคุณลูกค้า ขาประจำแล้วก็ ลูกค้าที่เข้ามาลองชิม ทุกคนบอกว่าอร่อย แล้วก็ อิ่มค่ะ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เรายินดีมากค่ะที่ ได้บริการให้ลูกค้าแบบมีรอยยิ้ม แล้วก็อิ่มท้อง ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราปิดร้านแล้วนะคะ ไว้พรุ่งนี้เจอกันใหม่ เปิด สิบเอ็ดโมงนะคะ ปิด สี่ทุ่ม ถ้า น้ำ ทางร้านเรานะคะ ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีเชฟอ่ะเขาก็เป็นมือโปร แต่น้ำน่ะ ไม่เคยทำงานพวกด้านเกี่ยวกับร้านอาหารเลย ก็ จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ <laughs> เดี๋ยวมาดู
คำปาย คำปายภาษาญี่ปุ่นแปลว่าชนแก้ว ครับ
ทางร้านเรามีเครื่องดื่ม เครื่องดื่มเยอะนะคะ ว่า อยู่ที่ว่าลูกค้าจะดื่มแบบไหน อ่ะเดี๋ยวน้ำโชว์ เดี๋ยวน้ำโชว์แอลกอฮอล์ทางร้านเรานะคะ มีแอลกอฮอล์แล้วก็ น้ำที่เด็กกินได้อ่ะ
มัวจัง
เดี๋ยวแป๊บนึงมันยังไม่โฟกัส แล้วก็จะมีพวกเบียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราไม่ได้มาโชว์นะคะ มันก็จะมีอยู่ในเมนู แล้วทางร้านเราก็จะมีบริการแบบ อ่านี่นะคะ คนละครึ่งนะคะ วันนี้ลูกค้าคนละครึ่งก็เยอะนิดนึงค่ะ แล้วก็ขออ่าแบบไอ้ที่ธนาคารกรุงเทพเอามาให้หน่อยค่ะ แล้วร้านเรานะคะ กรณีที่ลูกค้า ลูกค้ามาแล้วไม่ได้พกเงินสด เราก็มีนี่ให้ค่ะ เราเตรียมพร้อมเลยนะคะ ไม่ต้องพกเงินสดก็มาทานร้านเราได้นะคะ แค่ยิงบาร์โค้ดจ่ายเลยค่ะ ของธนาคาร ทางร้านเรามีเตรียมพร้อมให้ค่ะ ยังไม่โฟกัส แบตโนหมดเหรอ
แบบพองนะ
นี่ค่ะ ไปดูสิค่ะ ทางร้านเราก็จะมีไม่มีเงินสดก็ผ่านร้านเราได้นะ แต่ตอนนี้ลูกค้าคนละครึ่งก็จะเยอะนิดนึง คือแบบดีมากๆเลยอะค่ะ ที่แบบมีโครงการนี้เข้ามาเนาะ ก็จะทำให้ลูกค้าแบบเออสนใจเยอะนะคะ ไม่ใช่สนใจแค่ร้านนั้นนะอ๋อร้านอื่นลูกค้าก็เข้าเยอะ <laughs> หมายถึงเกี่ยวกับไอ้บริการอะไรเนี้ยเนาะดีมากๆเลยค่ะ ขายดีค่ะ ขายดี วันนี้เป็นวันที่หกแล้ว
ใครอ่ะ
พี่อุ้ย พี่อุ้ยถามว่าขายดีไหม วันนี้
สุดยอด
วันนี้ก็เท่าเมื่อวานเลยค่ะ วันแรกก็โอเค
นอนวันละห้าหกชั่วโมงนะ
<laughs> นอนนอนวันละไม่กี่ชั่วโมงแต่ก็โอเคค่ะ
ครับ
ช่วงเปิดร้านแรกๆก็จะเหนื่อยนิดนึงแต่ก็โอเคค่ะ ก็ปรับตัวกันไป ชนนี่ชนชนนี่ชน
ชวนกับใครอ่ะ
ชนกับชนกับพี่อุ้ย พี่อุ้ยมาดู
ชวนโอเค
พี่อุ้ยมา Yes แม่ค้านี่ผอม แม่ค้าผอม เหนื่อยนิดนึงนะคะ โอเค มีอะไรจะพูดอีกไหมคะเชฟ
ไม่มีก็ どうもありがとうございました โอเค Thank you for everyone to come to support in our new restaurant. Okay, very good feedback from the customer. Okay, we try to present the new thing is uh, never happened in Thailand before. Okay, we try to create new experience for make the customer happy. Okay, and when you come to Omakase restaurant, okay, Omakase is mean trust chef or chef choice. Okay, so whatever is uh, special for the day, chef will prepare for you guys. Okay, thank you very much for everyone. Thank you.
Yeah, thank you. Thank you so much. ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณชาวนครพนมค่ะ ที่แวะเวียนมาอุดหนุน
Unbelievable, unbelievable also. We try to do the impossible.
ค่ะ
Yeah.
โอเคค่ะ เราจะทำให้ดีที่สุดค่ะ จะบริการให้เต็มที่ค่ะ
Yeah, we do all our best, okay?
เด็กๆไปไหน ภาษาญี่ปุ่น เด็กๆอยู่กับยายค่ะ เด็กๆอยู่กับยายอยู่บนบ้าน อยู่ชั้นสาม นอนชั้นสามกัน เด็กๆนอนชั้นสาม ยายนอนชั้นสอง ตอนนี้แม่ แม่แม่กับพ่อก็เดี๋ยวรอปิดร้าน เดี๋ยวให้พ่อเชียสก่อน ให้พ่อเพิ่มพลังก่อน
อืม
เหนื่อย
<laughs> ก่อนเก็บของครับ
เหนื่อย ก่อนเก็บของค่ะเหนื่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เปิดร้าน พรุ่งนี้ก็โรงเรียนหยุดก็ยายก็จะรับเหมาเด็กๆสองคน
อืม
พี่กับน้อง พี่ปุ้ยพี่ปุ้ยบอกฟังบ่ออก ฟังบ่ออก
ฝึกฝึกพูดไว้เดี๋ยวลืมนะครับ มาอยู่หลายเดือนแล้ว
มาอยู่เมืองไทย มาอยู่เมืองไทยหลายเดือน เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวจะลืมภาษา
เดี๋ยวจะลืมภาษาอังกฤษ <laughs> ก็มีพูดนิดนึง โอเคค่ะ เดี๋ยว อ่าสี่ทุ่มครึ่งแล้ว เดี๋ยวเก็บของปิดร้าน ปิดร้านสี่ทุ่มก็ตอนนี้ก็เคลียร์ของเดี๋ยวนะ ปิดไฟหน้าม่านแล้ว แต่ตอนนี้คือนครพนม นครพนมเขาก็คึกคักนะคะ อ่านั่นนะมันไม่โฟกัสนะอ่า นครพนมเขาคึกคักนะ แบบว่าอย่างเมื่อเช้าอ่ะไม่ใช่เมื่อเช้าดิตอนบ่ายค่ะ ไปรับลูกอะค่ะ ตรงแถวริมโขงอะทัวร์ลงอยู่ที่เก้าคัน สวยมากเลยมีแต่คันใหญ่ๆ เรียงกันเลย ปิดร้านแล้ว โอเค คนละครึ่งคนละครึ่งโอเค บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ขอบคุณค่ะ ซูชิไทชิโอมากาเสะบ๊ายบาย